Spy ฟอ
Spy for
อี พี สอง
กติกา หลับตาแล้วชิมอาหารที่ตนเองได้ จะมีอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้นที่ได้อาหารไม่เหมือนเพื่อน คนนั้นแหละคือ spy และ spy จะต้องแฝงตัวเพื่อไม่ให้ตัวเองโดนจับได้
แล้วก็เรามีผู้ช่วยนะคะที่จะมาจัดแจงของนี้ก็คือ นิว
หิว
นิวจะมาช่วยเรา เดี๋ยวเราจะมาปิดตากันนะคะ เริ่ม
จัดไปครับฟู
นานเนาะ อุ้ย
คือเสียงอะไรอ่ะ
เราจะพูดกันคนละหนึ่งประโยคนะ วนมาประมาณสักสองถึงสามรอบ โอเคนะ
โอเคจับกินพร้อมกันนะ
คนละหนึ่งประโยคนะ หนึ่งสองสาม
จับกิน
อันนี้กินได้แล้ว
เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ เฮ้ยแม่เอาขนมมาไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่รู้แล้ว
เออกลัว
พี่รู้แล้ว
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะทุกคน
ทำไมมันอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
พร้อมแล้วบอก
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เบาๆเบาๆ
ไปรู้แล้ว
ห้ามบอกนะ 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 พร้อมแล้วบอก
รู้แล้วรู้แล้ว
พูดกันคนละหนึ่งประโยคนะ
อืม
หนึ่งสองสามสิ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่กินได้
พี่ขอทีสิ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่เล็กๆ
ห้ามบอกตรงตัวนะ
อ่าต่อไป
อ่ะตาไป
สิ่งสิ่งนี้สีขาว
ฮะ ฮะ
ใช่ป่าวะ
ฮะ
อ่ะต่อไปรอบสองแล้วนะ
เรากินได้อ่ะ
สิ่งสิ่งนี้ มีรสชาติ เหมือนของกินเล่น
อืม
สิ่งสิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งกินกับแก้มมั้ง
อ่ะต่อไป
สิ่งสิ่งนี้ ใบไงอ่ะสิ่งสิ่งนี้
พูดอย่างนี้มีพิรุธนะ
กินกับอย่างอื่นได้
ไป
หนูหนูว่าไป
ปอนะ ไปว่าใคร
พี่ปอนเอ้ยพี่อมดีกว่า
โอเค นั้นเปิดตาได้ยังแม่
เปิดได้เลย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อ้าว
ไป ไปไม่ใช่ค่ะ
ไปไม่สบายหนูว่าแล้วกลิ่นเหมือนเหมือนถั่วเหมือนถั่ว
มันเออพี่กินแล้วมันเป็นถั่ว ซ้ำรอแม่
อ๋อ
ให้แม่วางเลยเหรอ
ใช่
ได้ยังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ก่อน
หนึ่งสอง
อุ้ย
เฮ้ยหนึ่งสองสามอีอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยรู้แล้ว
อะไรอ่ะ แม่กินได้ไหมเนี่ย
มันคืออะไรวะ
อืม อืมอืมอืมรู้แล้ว
คืออะไรมันไม่จับอ่ะ
อืมอร่อย
อ๋อ
อืมรู้แล้ว
อ๋อ
ให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษ
ให้มีครั้งที่ถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้ง
มาเริ่มนะ สิ่งสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่กินแล้วอร่อยเด็กชอบ
บาบอ
หนึ่งสิ่งนี้ คนบางคนชอบกิน
คนบางคนใครอะคนบางคนอะอ่ะต่อไป
สิ่งสิ่งนี้มีรสชาติหวาน
ฮะ
อืม อืมอ่ะอะไรปอน
ฮะ บน
อ่ะมาอีกรอบต้องเล่นอีกรอบ
บน
สิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ค่อยๆเคี้ยวถ้ารีบกลืนมันจะติดคอ
อ่ะ
ฮะ
อ่ะ
มันต้องเคี้ยวเคี้ยวให้ละเอียดเพราะว่ามัน
อ๋อ
สิ่งสิ่งนี้
เหนียว
อืมสิ่งสิ่งนี้ เป็น ของเหนียวเหนียวอร่อยอร่อย
โอ้ยก๊อปมากกันไปพี่ปอนก๊อปพี่
ของ ของเหนียว
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
สีน้ำตาลหรือสีดำ
อืม
บวชเลยไหม
รู้แล้วว่าใครเป็น
โหวตเลยไหม
โหวตเลย
อ่ะพี่ก่อนพี่ปอน
พี่อุ้ม
พี่ปอน
อ่ะ
หนึ่ง
อ่ะสองสาม
สองสาม หนูบอกแล้วพี่อุ้มเป็น spy พี่อุ้มกินอันนี้เข้าไปเหรอ
ไม่กินทำไมกินทำไมเล่าเย้พี่ชนะ
หลับตาไว้นะหลับตา
กินกินเลยได้ไหม
เต้นอะ
อุ้ยมาแล้ว
เอ้ยไม่
อ้าว
ไม่
อะไรวะเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
กินได้ไหมเนี่ยแม่
เคี้ยวกันใหญ่เคี้ยวกันใหญ่
พี่อุ้มเป็นอะไรวะเนี่ย
พี่ก็เคี้ยวอยู่เนี่ย โอเค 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 สิ่งสิ่งนี้
ไม่รู้อ่ะ
เป็นสิ่งที่ถ้าเคี้ยวดังมันจะกรอบ
อ้าว
สิ่งสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่ อร่อย
โอ้ยเขารู้กันมั้ง
สิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เด็กชอบกิน
ฮะสิ่งนี้แบนแบนเหรอ
ไปอย่าเพิ่งจะ
มันแบนไหมแบนแบน
อืม
อร่อย
สิ่งสิ่งนี้
เว้ยไม่อร่อยแล้ว
มีหลายรส
อืม
แบบ
สิ่งสิ่งนี้มีหลายสี
มาตาไป
สิ่งสิ่งนี้ กินก่อน
เอ้ย
เออ
เออเออ
เออ
สิ่งสิ่งนี้กรอบ
พี่โหวตพี่ปอนเพราะว่าพี่ปอนความหมายกว้างเกินไปซ้ำกับพี่ด้วย
อืม
เออไปบวชพี่ปอนเหมือนกัน
อ่ะปอนอะ
หนูโหวตไป
หนึ่ง
โอเค
อย่าเพิ่งเปิดนะ
อย่าเพิ่งเปิดนะ
เปิดแล้วบอก
เพราะว่าแม่อุตส่าห์เอาไว้ให้แต่กันหมดเลย
โอเค อ๋อกินหมดเลย
แล้วกินไม่หมดนะ
<laughs> พี่โหวตพี่ปอน
พี่บอลบวช
หนูโหวตไป
ไปบวชพี่บอล
แสดงว่าพี่ปอนเป็น
โอ้
spy ใช่หรือไม่เปิดตาหนึ่งสองสาม
อ้าว
ไปเป็น spy อ่ะ
มันคืออะไรแม่มันคืออะไร
โอเค
ไหนบอกกรอบไง
ก็พี่ ไปกิน
ผม
แสดงว่ารอบนี้ไปเป็น spy ไปได้คะแนน เฮ้ยเราต้องเชื่อใจตัวเองดิว่าเราไม่ได้เป็นนะโอเคเดี๋ยวเราก็จะสรุปว่าใครเป็นผู้ชนะให้ดูนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะเจอกัน อี พี สามนะบ๊ายบา
บายบาย
ย
โอ้โห กูไม่โคตรดีใจเลยอะ